ผู้แทนหน่วยงานต่างๆไปลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุอย่างต่อเนื่องที่วังเทเวศวันนี้มีคณะบุคคลและผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆไปลงนามถวายพระพรแด่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุให้ทรงหายจากพระอาการประชวรอาทิข้าราชการตำรวจกองกำกับการอารักขาสองกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนกองบัญชาการตำรวจนครบาลอธิการบดีและเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดนครราชสีมาคณะกรรมการการเลือกตั้งสมาคมสหประชาชาติแห่งประเทศไทยมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์มูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์สมาคมสโมสรวัฒนธรรมหญิงในพระบรมราชินูปถัมภ์มูลนิธิเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์มูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์คณะผู้แทนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรองศาสตราจารย์นราพรจันทร์โอชาวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีคุณหญิงอรศรีวังวิวัฒน์และมูลนิธิสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเมตตาบารมี
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ วันนี้คุณปิยณีเทียมอำพรและดิฉันธนสรอมาตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดี